โอเคมาตื่นในท่อนะครับ คานมาดีๆมาหลับในนี้เฉย เอาละ โอเคจุดไฟ โคตรมืดเลย ไปต่อครับ ตรงนี้มีบันไดอยู่ อันนี้น่าจะประมาณ chapter ที่3แล้วนะผมว่า ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้2เวอร์ชันเลยนะเป็นเวอร์ชันแบบว่า ยิงยาวรวดเดียวจบแล้วก็แบ่งเป็น part นะใครชอบดูแบบเป็นตอนเป็นตอนก็ เลือกดูเป็น part ได้ใครชอบดูยาวๆก็ดูยาวๆนะครับโอเค เดี๋ยวเราน่าจะต้องเกาะตะขอนี่ไป โอเคสำรวจก่อนเผื่อมีอะไรให้เก็บ โอเคเราต้องเกาะไปเฮ้ยถุงถุงถุงเดี๋ยวหลบ <laughs> เดี๋ยวโดนถุงชน โอเคอันนี้แหละกระโดดเกาะอ้าวชิบหายไม่โดน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะ ด้วยถุงนี่ก็เกะกะเหลือเกิน เอาใหม่เอาใหม่ ต้องเกาะให้ได้ครับ กระโดดอ้าวชิบหายโอเคไปเกาะข้างหน้าก็ได้เว้ย เกาะตรงนี้แหละ โอเคอันนี้แหละกระโดดเกาะอ้าวไม่ถึงอีกปะโธ่เกาะยากเกาะเย็น เอาไงเกาะซะโอเคได้ละ ห้ามปล่อยนะ <laughs> ปล่อยทีตายแน่นอน โอเคข้ามไปครับ เอาแล้ว พ่อครัวอยู่ข้างบนนะครับ ไม่มีทางไหนที่จะได้เดินแบบสะดวกเลยนะครับ <laughs> พ้นในแขนยาวมาปุ๊บ เจอพ่อครัวต่อ นี่มันครัวนรกนี่ว่ะ โอ๊ย หิวอีกแล้วเหรอไม่ใช่หัวใจเต้น ชิบหายละ อาการเราก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับอาการหิวโหย เฮ้ยหนู อุ้ยหิว หิวอุ้ยเสียงอะไรวะ หนูโดนกับดักเปล่า เสียงมันโดนอะไรหนีบสักอย่าง เห็นทีคงจะได้แดกหนูละวินาทีนี้ ไปครับโอ้ยหิวก็หิวนี่ไงหนู โอเค จำเป็นแล้วครับ ไม่มีทางเลือก ขอแดกหนูแล้วกัน หิว หิวโหย ชายผู้หิวโหยเฮ้ยไม่ใช่ชายเนี่ยเขาว่ามันเป็นผู้หญิงนะครับกินซะ เรียบร้อย น้องหมวกเหลืองนี่คือเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะครับ คือตอนแรกมันใส่หมวกเราดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับแต่เหมือนเนื้อเรื่องเขาจะเป็นผู้หญิงนะ โอเค อิ่ม กินหนูจนอิ่มไปต่อครับ ทีนี้ก็มีกำลังเดินหน้าต่อไปอีก part หนึ่ง โอเคตรงนี้ขึ้นไม่ได้ โอเคน่าจะต้องผลักฝานี่ลง ใช่ไหม โอเคถูกต้องแหม ยังจำได้แบบลางๆนะครับบางจุด อันไหนจำได้ก็บอกว่าจำได้แหละง่ายดีปุ๊บโดดไป ห้องอันนี้น่าจะเป็นทางเข้าห้องครัวป่ะ มีชั้นวาง เหมือนเข็นต้องเข็นอันนี้ไปปะ โอ้ยเดี๋ยวโดนดันโดนดัน โอเคดันใหม่ดันใหม่ ไหลมาได้ไงวะเนี่ย งงเลย นี่น่าจะทางเข้าครัวแล้ว อย่าให้พ่อครัวมาตรงนี้แล้วกัน ไม่งั้นชิบหายแน่นอน โอเคจุดไฟมันโคตรมืดเลยอะ มองอะไรไม่เห็นโอเค มาแล้วครับถึงห้องครัวละเฮ้ยได้ยินเสียง จากทางด้านหน้า เสียงเหมือนคนลับมีดอยู่ หรือเปล่า เฮ้ยมีรูตรงนี้เข้าไปแอบย่องไป นั่นไง กำลังเฉาะเนื้อเลย โอเคปล่อยมันเฉาะไปครับแล้วค่อยย่องไปด้านหลัง โอ้ยนึกว่ามันหันมา อุ๊ยเสียบมีดลงไป โอ้ยอย่ามายุ่งกับกู โอ้ย ถ้าโดนจับได้นะ ตายห่าแน่นอน มันกำลังต้มไส้กรอกอยู่นะครับเท่าที่เห็น โอเคปล่อยมันหั่นเนื้อต่อไปเราไปได้ กว่ามันจะแล่เนื้อหมด เราก็ไปไกลแล้วครับ มึงหั่นแค่เนี้ย อะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเกือบไป ดีนะมันไม่เห็น ให้มันไปกันครับ ผมว่าไอ้เนี่ยหลบง่ายกว่าไอ้แขนยาวหน่อยนะไอ้แขนยาวมันระยะมันไกลบวกกับมันเดินเร็วกว่าว่ะ ไอ้นี่แขนมันสั้นด้วย น่าจะหลบง่ายกว่า อุ้ยเฮียมีกระป๋องอยู่ตรงนี้ ต้องระวังชนกระป๋องเดี๋ยวเก็บไปก่อน อยู่ไกลๆเลยมึงไอ้กระป๋องเวนเฮ้ยถ้าเราโยนกระป๋องไปมันจะได้ยินป่าวะ ได้ยินไหม เหมือนจะไม่ได้ยินนะครับ โอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเล็กไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งมาได้ยิน ไอ้สามเหลี่ยม <laughs> แม่งวิ่งเสียงดังเลยนะ เราวิ่งไปซ่อนไหนแล้วก็ไม่รู้ อ๋อนู่นอยู่ฝั่งนู้นไอ้สามเหลี่ยม โอเค ไปแอบตรงนี้ก่อน อุ้ยถ้าเราไปชนในกระบวยนี่มันจะได้ยินเสียงแล้วปะเนี่ย เฮ้ยมันมาทางนี้ เดี๋ยวต้องลองไปทางนู้นก่อนเฮ้ย เชี่ยมันเห็นเหรอ ไม่น่าเห็นมั้ง อ๋อโอเคมันน่าจะแค่จามเฉย แล้วไป เฮ้ย เสียงมันหลอนเกินเฮ้ยไอ้เชี่ยสามเหลี่ยมอีกแล้วเสียงดังจริง แอบตรงนี้ เดี๋ยวเราน่าจะต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับด้านขวา เชี่ยมันเดินมาแล้วหลบอยู่ตรงกลางไว้ ไอ้เชี่ยพอกูมาฝั่งนี้มึงก็เดินมาฝั่งนี้อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้มึงยังต้มไส้กรอกตรงนู้นอยู่เลยเฮ้ยไส้กรอกมึงจะไหม้นะเว้ย <laughs> เฮ้ยเห็นเหรอ เฮ้ยเห็นได้ไงวะ อะไรวะเนี่ยผมว่าผมแอบเนียนแล้วนะเห็นได้ไงวะ หลบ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  โอเคหาไม่เจอ ไอ้เหี้ยเห็นได้ไงวะอยู่ใต้โต๊ะแล้วอ่ะ โอเคปล่อยไปหาฝั่งนู้นครับเรามาฝั่งนี้แทน รีบไปเลยดีกว่างั้น ไอ้เหี้ยเห็นได้ไงวะ งงเลย ไปไปไปเร็ว มันได้ยินเสียงมันเดินอยู่ฝั่งซ้าย วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป โอเคถึง แค่บนตู้นี้ก็น่าจะรอดแล้วนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้แขนมันสั้น แถมตัวก็ไม่ได้สูงมากด้วย เก็บไว้ตรงนี้ก่อน กระโดดเกาะโอเค ทีนี้เราอยู่บนคานน่าจะปลอดภัยละจริงๆแค่บนหลังตู้มันก็น่าจะขึ้นไม่ถึงแล้วนะ โอ้ยแม่งอยู่ตรงนี้เลย อยู่ล่างตีนกูเลย โอเค เดี๋ยวลองแยกไปฝั่งขวามันจะมีอะไรเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่ามันมืดอ่ะ ขอลองเช็คดูหน่อยแล้วกัน ต้องระวังตกด้วยนะโคตรมืดเลย ถ้าตกลงไปเนี่ยเอ้ยดันไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือนจะไม่มีอะไรด้วยเหมือนจะมีแค่ขนมปัง เฮ้ยจะมาถึงกูปะเนี่ย ไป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 ต้มไส้กรอกต่อไป <laughs> เฮ้ย แม่งได้กิน หรือเปล่า เห็นกูปะเนี่ย อุ๊ยเฮ้ยได้ยินเหมือนไม่ได้ยิน ได้ยินใช่ไหมเอาไปแดก ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย <laughs> โยนลงไปแม่งเลยล่อมัน ไปดูสิ ใช่พ่อมึงหรือเปล่า เออนั่นแหละดูซะ แค่ของตกแตกเฉยๆไม่ใช่กูหรอก ทางนี้น่าจะตันครับ ต้องไปทางนี้ค่อยๆนั่งไปดีกว่า ถ้าเดินไปดูเหมือนจะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเร็วไปอาจจะตกได้ ขอปาใส่หัวไม่ได้ปะวะ ปาไป เป็นไงล่ะมึงดูซะ <laughs> อะไรตกลงไปนะ แม่ง ถ้วยตกไปแตกทั้งใบมึงไม่สงสัยอะไรเลยเหรอวะ <laughs> ทีกูเดินนิดเดียวแม่งเห็นอะไรของมึงวะ เนี่ยดูดิมันเหมือนไม่สนใจไอ้ที่เราโยนลงไปเลย แหมแต่ทีเมื่อกี้กูเดินนิดเดียวได้กลิ่น กวนติงเหลือเกิน ไปได้ละ เนี่ยไอของที่มันเก็บชั้นบนแบบเนี้ยมันขึ้นมาเอายังไงวะ <laughs> ดูท่าจะไม่มีทางให้มันขึ้นมาเก็บได้เลยนะ เนี่ยดูดิไอห้อยข้างบนเนี่ย มึงจะลอดท่อมาเหมือนกูก็ไม่น่าใช่นะ <laughs> ขึ้นมายังไงก่อน โอเค ชักโครกไม่มีข้างบนมีเทียนครับ แวะซะหน่อยแล้วกันไป จุดเทียนซะ เวลาขี้จะได้มีแสงสว่าง เอาละ ทิชชู่เก็บไว้ไม่ต้องยุ่ง เอาละตรงนี้มีลิฟต์อยู่ ตู้ตรงนี้มีด้านใต้ไม่รู้แอบได้ไหม เอาละเข้ามาข้างในซะ เฮ้ยเหี้ยมันนอนอยู่เตียงไอสัตว์ชิบหายแล้วรีบปีนรีบปีน ไปแล้วอุ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว <laughs> โอ้ยไอเหี้ยเข้ามาแล้วเพิ่งเห็น อันนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับมันน่าจะมีสองตัว สองผัวเมีย สองผัวเมีย ยอดกุ๊ก โอเคน่าจะไปละฟังจากเสียงเท้าเอา เหมือนจะไปไกลละ โอเคเฮ้ยโอเคค่อยๆไต่ลง มันเปิดประตูไปแล้วว่ะ มันเปิดหรือว่าประตูปิดวะ ต้องฟังเสียงดีๆนะถ้าแม่งกลับมาแม่งชิบหายแน่นอน โอเคสิ่งที่เราต้องการคือกุญแจนี้ โอเคได้ละ แจ่มแมว ไปรีบไปดีกว่า อยู่ตรงนี้นานไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เมื่อกี้มันเหมือนมันเสียงมันเปิดประตูนะ เปิดประตูไปขี้เปล่าวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่า เราต้องลงลิฟต์นะครับรู้สึกว่า เข้าทางห้องน้ำมันน่าจะไปไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็คก่อนเนี่ยรูมันปิดนะครับ แสดงว่าเรากลับรูเดิมไม่ได้ แม่จะลัดกลับรูเดิมซะหน่อย แต่น่าจะไม่ได้นะครับโอเคน่าจะต้องลงลิฟต์ไปครับ ลิฟต์ก็น่าจะไปโผล่ตรงหน้าครัวเหมือนเดิม หมายความว่าเราต้องจุกผ่านครัวอีกรอบนึง โอเคไป เอาไงดีวะ ตรงนี้แอบได้ไหมขอเช็คก่อนทางหนีที่ไล่โอเคตรงนี้เข้าไม่ได้ ถ้ามันกลับขึ้นมาจริงๆต้องวิ่งจุกกลับไปที่ห้องนอนมันเลยครับ ทางเดียวที่เราจะรอดได้ ฝากกุญแจไว้ก่อน ปึ๊บ ถือกุญแจไว้ โอเคเข้าไปได้เลย นึกว่ามันจะขึ้นมา โอเค ลงมาถึงด้านล่างแล้วเฮ้ยน้องสามเหลี่ยมอีกแล้ว วิ่งไปทางเดิม ช่างแม่งแล้วกันไม่สนละ โอเค มันกลับมาที่เดิมไหมเนี่ยโอเคมันอยู่ที่เดิม อันนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ตัวที่อยู่ในครัวนั่นแหละแต่ตัวที่ตื่นนอนไม่รู้มันไปไหนละ โอเคงั้นเราต้องรีบไปครับจังหวะนี้แหละไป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  แอบที่รูเดิมเรา โอเคเฮ้ยชิบหายละ มันทำครัวอยู่แถวนี้ต้องระวังให้ดี ให้มันเดินไปทางนู้นก่อน ไอ้เชี่ยแม่งเสือกเดินมาทางนี้ เฮ้ยเห็นปะเนี่ย กูอยู่ตรงนี้มึงเห็นได้ไงเนี่ยชิบหายละรอดไปทิ้งก่อนทิ้งก่อน เอาชีวิตไว้ก่อนครับ ใจเย็นใจเย็น ถือมาถือมาถือกุญแจมา โอเค เชี่ยวางไว้ฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> เหี้ยเกือบไปเห็นได้ไงวะ โอ้อยู่หลังกล่องด้วยนะอยู่หลังประตูด้วยเห็นได้ไงวะ ทีกูปาของแม่งเสือกไม่สนใจอย่างนี้เสือกเห็น โอเคไปไปไปช่างแม่งช่างแม่งหนีดีกว่า ปึ๊บโอเค ไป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  เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่าไม่รู้ขอแอบตรงนี้ก่อนโอเครอด เฮ้ยมันกวนตีนนะมันไปเลือกของตรงนู้นดีๆพอเราวิ่งมาตรงนี้ปุ๊บมันก็ย้ายมาตรงเนี้ย โอเคพอเราย้ายไปตรงนี้มันจะตามมาไหม ไม่รู้ว่ะ เงียบว่ะเงียบอยู่ เฮ้ยไม่มาว่ะโอเคงั้นทางสะดวก รีบไปไขเลยครับรีบไปไขเร็ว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  ถ้ามึงได้ยินคือมึงโกงกูละ ไขเรียบร้อย ไปละจู้ ไปละจ้า หนีชิบหายละ เร็วๆไอ้เชี่ยต้องขึ้นตรงนี้ไป เห็นรูอยู่เห็นรูอยู่ อึ๊บ รอดไป โอเคห้องนี้ผมจำได้ครับห้องนี้เราต้องเอาเนื้อมาบด แล้วทำเป็นแบบ คล้ายๆกับไส้กรอกแล้วก็เราก็โหนไป โอเคต้องโดดขึ้นบนโต๊ะก่อน นี่แล้วถ้าเราดึงอันนี้ เนื้อก็จะตกลงมาแต่มันต้องใช้เนื้อประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะ3ชิ้น ขึ้นลิฟต์นี้ไป เนื้อจะอยู่ด้านบนนะครับอีก2ชิ้น ต้องทำให้มันตกลงมาอยู่ตรงช่อง ทิ้งเนื้อให้ได้ นี่อันนี้ชิ้นที่1ป่ะ ลากไป ชิ้นเนื้อโคตรใหญ่ใหญ่กว่าตัวเราอีก จริงๆเราไม่ควรกินหนูอะเราควรกินในเนื้อเนี่ย โค <laughs> ตรใหญ่เลย กินยังไงให้หมดก่อน ใหญ่กว่าตัวเราประมาณ 2-3 เท่าได้ โอเคสำรวจในนี้สิ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องแช่นะครับ อันนั้นแน่ตุ๊กตาอยู่นี่ ก็จะโยนเท่าที่หาเจอแล้วกันไอตัวที่หาไม่เจอก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาเท่าที่เห็นแหละเห็นตรงไหนก็เก็บตรงนั้นนะ ตรงนี้ขึ้นได้ หนูเฮ้ยไอ้สามเหลี่ยมตาย โดนหนูแทะ โอ้โหน่าสงสารว่ะ ไปตายอยู่ข้างบน เฮ้ยเศร้า เห็นกันมาทั้งเรื่องนะครับโดนหนูกินตายเฉย มันก็มีทั้งตัวที่รอดแล้วก็ไม่รอดนั่นแหละ โอเคจากนั้นก็ขึ้นตรงนี้ มีเนื้อห้อยอยู่ข้างบนนะครับเราต้องดึงให้เนื้อมันตกลงมา ด้วยการแขวนตรงนี้ ค่อยๆแกว่งไป ปึ๊บโอเคแล้วก็ดึงให้มันตก เรียบร้อย อันนี้เราก็ลากเนื้อไปใส่ที่ช่องตรงนู้น เนื้อชิ้นใหญ่มาก โอเค จากนั้นเราก็ลงลิฟต์ไปครับ กลับไปที่ห้องด้านล่างเหมือนเดิม เรียบร้อย ทีนี้เราก็เอาเนื้อที่เราได้มาบดให้เป็นไส้กรอก บดซะ อึ๊บ นี่เนื้อ1ชิ้นจะได้ ไส้กรอก1ชิ้นนะครับ ทำไมได้น้อยจังวะไม่ผสมแป้งอะไรหน่อย <laughs> จริงๆเนื้อก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะผมว่าน่าจะได้เกิน1ชิ้นนะเนี่ย ทำไมมันได้น้อยจังวะเนื้อ1ชิ้นชิ้นตั้งใหญ่ เท่ากับเราใส่เนื้อไป3ชิ้นได้ไส้กรอกมา3ชิ้น <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้น้อยจัง มึงเนื้อจริงวะเนี่ย ไป เอาอีกรอบนึง สุดแรงเกิดโอเคถึงเรียบร้อยแค่นี้แหละ <laughs> ที่เราทำมาทั้งหมดเพื่อโหนเข้าท่อแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรละ เอาละ นี่เราก็ลงท่อนี้ไป ชุบ น่าจะใกล้หนีไอ้ห้องครัวรอดแล้วนะ จากการคาดเดาของผม ค่อยๆเลาะไปครับไม่ต้องรีบ ชึบ ห้องแช่อีกแล้วไป รีบไปครับ ต้องหาทางเอาตัวรอดจากไอ้ห้องครัวห้องแช่นี่ไปให้ได้ตรงนี้มีที่แอบ อ๋อจำได้ละเดี๋ยวมันจะขึ้นลิฟต์มาแล้วเราต้องมาแอบตรงนี้ โอเค เตรียมทางหนีที่ไล่ไว้ก่อน ตรงนี้มีกุญแจให้ล็อกอ๋อเราต้องไปเอากุญแจมาเปิดตรงนี้ก่อน โอเคจำได้ละเสร็จแล้วเราก็หนีไปแอบตรงนั้นโอเค เตรียมทางหนีที่ไล่ไว้ครับ กดลิฟต์ปุ๊บมันน่าจะขึ้นมากับลิฟต์ แอบเลยครับแอบนั่นไงไม่ใช่ขึ้นมามันลงมา ปึ๊บแน่แอบทัน แน่มาเอาอะไรเหรอจ๊ะ แอบไว้แอบไว้ แหมหาไม่เจอ เขย่าอะไรอยู่ข้างใต้ <laughs> เอาอะไรไปวะ ชีสอ๋อมีชีสอยู่ในนี้ เอาชีสยัดใส่ตูดไป <laughs> อันนั้นแน่ หาไม่เจอเหรอจ๊ะ มันเลือกเนื้ออยู่ปล่อยมันเลือกไป ส่วนเราก็หลอยลงลิฟต์ไปเลยครับ bye bye อันแน่แน่ลิฟต์ไม่อยู่ไม่ได้ลงนี่หว่าลิฟต์ขึ้น ชิบหายละถ้าลิฟต์ลงไปมันต้องเรียกลิฟต์กลับไปแน่หาที่แอบครับ รูนี้รูนี้รูชิบหาย <laughs> โดดไม่ลงรูโอเครอด แม่งเอ้ย มันต้องเรียกลิฟต์ตามมาแน่นอนอยู่ดีลิฟต์ทำงานได้ไงนั่นไง มาละ นั่นแน่ แง่หัวร้อนอันนี้น่าจะเป็นไอตัวที่มันหลับอยู่ในห้องเมื่อกี้ผมว่า ออกมาทำงานละ เป็นคนละตัวกับไอตัวที่เราจุกตอนแรกนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวที่หลับอยู่ โอเค ปล่อยมันเข้าไปทำงานในครัวซะไปไปไป ที่เหลือคือโดกุญแจมาให้ได้ กุญแจลองเอาลงไปเปิดข้างล่างเมื่อกี้ เอาละ ไอ้เมื่อกี้หั่นเนื้อชิ้นเล็กๆไอ้นี่หั่นเป็นท่อนโคตรใหญ่เลย หั่นยังไงก็ไม่ขาดเฮ้ยขาดละขาดละ โอเค ขาดละ เลือดยังติดอยู่เลยอะ โหแรงมันเยอะมาก ถ้ามันหั่นเรารับรอง ไม่รอดแน่นอน กุญแจอยู่บนโต๊ะนะครับเห็นไหม เดี๋ยวต้องกลับมาเอากุญแจให้ได้ โอเค ให้มันกลับไปหั่นต่อ ส่วนเราขึ้นทางนี้ แม่ ง่ายๆครับ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องบดเนื้ออีกแล้ว มีปุ่มอยู่ตรงนี้ แสดงว่าเราต้องกดปุ่มนี้เพื่อไปเอากุญแจล่อมา ไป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  อุ้ยแม่งมาเร็วด้วย เอาละจังหวะที่มันกำลังมัวแต่ยุ่งกับเครื่องปั่นเนื้ออยู่ เฮียปิดเร็วด้วย ผ่านแล้วขอกุญแจหน่อย เอาละได้แล้วได้แล้วลงไป โอ้ยดีนะมันมาช้า ไปแล้วครับ ระหว่างนี้ก็ลงลิฟต์ไปเลย ชิบหายมันมาแล้วเร็วๆคราวนี้เราโอ้ยปิดประตูห้องนี้ด้วยไอสัตว์ชิบหายละ เราต้องรีบไขแล้วหนีอย่างเดียว อย่าช้าอย่าช้าเด็ดขาดไขเข้าไป หนีเลยครับหนี หนีหนีเฮ้ยมันลงมาแล้วเร็วเร็วแอบในนี้โอเค เรียบร้อย เฮียแม่งมาแล้วมาแล้ว มันลงลิฟต์มาแล้ว อ้าวหาไม่เจอ เฮียไม่เห็นจริงเหรอวะ หัวใจเต้นรัวมาก โอเคมันเปิดไปห้องถัดไปว่ะ โอเครอด ตอนเราก็ ต้องลงตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ เปิด ขึ้นมาอีกรอบนึง โอ้คือถ้าเราแบบ เปิดไอ้ฝานี่ก่อนเนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับต้องโดดขึ้น2รอบ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นที่ทิ้งขยะ จัดการซะตุ๊กตาเจ๊ เห็นอยู่ <laughs> โอเคเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปครับ เฮ้ยรูฝั่งนู้นแหม่นึกว่าฝั่งนี้ ปีนผิดด้านนะครับชีวิตเปลี่ยน เฮ้ยกลับมาห้องครัวอีกละ อ๋อห้องต่อกับห้องเมื่อกี้ ห้องที่อีเจ๊นั้นเดินเข้าไปไง แหมได้ยินเสียงเหมือนกำลังล้างจานอยู่ มีฟองด้วย ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับจำรูไว้ว่ามีรูไหนบ้าง เผื่อเราต้องหนี จะได้มีรู นี่ไง2ตัว ช่วยกันล้างจานอยู่เลยจ้า ฟองน้ำเต็มเลย ฟองล้างจาน โอเคเหมือนเราจะต้องไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอเคเข้าใจละ ขึ้นรูนี้ มันน่าจะล้างจานอยู่ไม่น่าจะสนใจเราเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่สนก็เหี้ยละเห็น รอดปุ๊บไอ้เหี้ยติดอีก อุ้ยกลับไป เหี้ยไม่เห็นไม่เห็น ไอ้ห่ามึงมีตั้ง2คนนะที่มึงจะล้อมกูฝั่งซ้ายขวา ก้มดูแล้วก้มดูแล้วไม่เห็น เย็ดแค่ไม่เห็นจริงเหรอวะ โอ้โหก้มขนาดนั้นแล้วไม่เห็น บ้าไปแล้ว แต่ก็ดีละอย่าเห็นเลย ไปล้วงอะไรตรงนู้นกูอยู่ตรงนี้ ทีฝั่งนี้เราไม่ล้วง ไปล้วงฝั่งนู้นทำไมงง เฮ้ยชิบหายเหยียบแก้ว ได้ยินปะเนี่ย เหยียบเศษจาน เฮ้ยนี่เหมือนได้ยินเสียงตีนมา มาปะเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงตีนอะ อยู่ด้านซ้ายใกล้มากเมื่อกี้ ไปแล้วมั้ง เราต้อง นั่นไงอยู่นั่นจริงด้วย เราต้องดึงสวิตช์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ไอ เขาเรียกว่าอะไรสายพานทำงานไปอีกทางหนึ่ง โอเคเราต้องไปทางนู้น ชิบหาย ชิบหายลงลงเหี้ยเกือบเห็นเห็นเงามาแล้วมันไม่เห็นเราจริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยมาแล้ว เห็นแน่เลย ลบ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 ไปที่หัวมุม ไปที่มุมโต๊ะ ตรงนี้จะลึกสุดละ แถมมีไอ้ขาโต๊ะบังอยู่ไอ้เหี้ยก้มดูงี้ไม่เห็นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยไอ้โง่ โอเคเยี่ยม ไม่เห็นก็ดีละ อย่าเห็นกูเลย ไปล้างจานต่อทำหน้าที่มึงไปซะ เอาละไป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  ไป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 ลอดรูโอเคสวยงาม ล้างจานต่อไปนะจ๊ะขอขึ้นทางนี้ก่อน รู้สึกเหมือนเราจะต้องขึ้นตรงกลางห้องนู่นน่ะตรงนี้น่าจะขึ้นไม่ได้ ใช่ไหมนี่ไงสายพานผ่านไปปุ๊บนั่นไง กองจานที่อยู่ตรงกลางห้องเลยนะครับแม่งเท่ากับเราขึ้นแบบแสกหน้ามาเลยนะ โอเค แล้วมึงเอาจานวางสูงขนาดนั้นทำไมก่อน <laughs> ตัวมึงก็ใช่จะสูงขนาดนั้น โอเคแอบขึ้นไหมครับมันหันหลังให้เราอยู่ เฮ้ยเหี้ยเห็นแล้วไอ้สัตว์ตกใจหมดเหี้ยแล้วนี่นี่นี่ รู้ไหนว่ารู้ไอ้เหี้ยไม่ใช่รู้ ลงไปชึบโอ้โหโอเค ไม่เห็นกูได้ไงวะเห็นก็อยู่หลักๆว่าลงท่อไป ไปหาที่อื่นเฉยเลย ไอ้ตัวใหญ่แม่งชี้ด้านบน ด้านบนเหี้ยอะไรกูอยู่ข้างล่างเมื่อกี้มันก็ชี้กูอยู่ <laughs> ชี้ก็ไล่จับกูอยู่ชี้เข้าไปด้านบนทำไม นั่นแหละล้วงใต้โต๊ะ บ้าเปล่าก็กูลงท่อมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่เห็นจริงเหรอวะ เฮ้ยมันไปห้องนู้นวะเนี่ย มันเหมือนจะไปห้องนู้นเลยวะ เอาละถึงเวลาของเราละ รีบขึ้นไป เอามาอีกรอบแก้ตัว ปีนขึ้นไป กระโดดเกาะโอเครอด bye bye หาอะไรอยู่เหรอจ๊ะ พี่อยู่ข้างบนนี่น้อง เจอยังวะเนี่ย เห็นปะเนี่ย เหมือนจะไม่เห็นวะหรือว่าเห็นวะ ร้องตามร้องตาม เฮ้ยเฮียมาอยู่นั่นแล้วไอสัตว์มาเมื่อไหร่เนี่ย ไวจังวะ ลงโอเค วิ่งหนีแล้วครับงานนี้นั่นไงเฮียทะลักมาแล้วเอ้ยเร็ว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 หนีหนีหนีลอดใต้โต๊ะโอเค ไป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  ต้องไปเกาะฝั่งนู้นต่อ ไอ้เฮียปลาขวดมาไอ้เร็ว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  กระโดดมาเร็วเร็วไอ้เฮียเอ้ยตะขอแม่งมาช้ามาโถ <laughs> มาไม่ตรงจังหวะตะขอเอาใหม่เอาใหม่ แก้ตัวครับ เร็ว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  ขอให้ตะขอมาทัน ระหว่างนี้เราจุกไปก่อนปุ๊บอันนั้นแน่ล้วงไม่ถึงโอเค อย่างนี้ต้องรีบนะครับตะขอนี้ น่าจะทัน วิ่งโดดเกาะโอเครอด bye bye ปลาขวดไล่ <laughs> ไม่โดน bye bye <laughs> รอดแบบหวุดหวิด รอดมาได้ไงวะเนี่ย แม่งปลาขวดไล่ด้วยนะ bye bye ตามมาไม่ได้ละสิอิอิ ลาก่อนไอ้พวกโง่ รอดตัวไป